สวัสดีค่ะครูฝนค่ะครูประจำทักษะสุนทรียศิลป์และศิลปะค่ะ วันนี้จะพามาทำกิจกรรม ตัดติดแปะค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราจะมี รูปเด็กค่ะ หลอดค่ะ กรรไกรค่ะ กาวค่ะ ขั้นตอนที่1ค่ะ เราจะตัดหลอดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ โดยที่เราจะจับกรรไกรค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางค่ะ นิ้วนะคะ จากนั้นเราจะเอานิ้วโป้งสอดเข้ากรรไกรค่ะ แล้วกางออกนะคะ จากนั้นเราจะตัดหลอดนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เราจะ ทากาวนะคะ ให้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ เพื่อที่เราจะติดหลอดลงไปค่ะ
ครับ
ขั้นตอนที่3ค่ะ เราทากาวเสร็จแล้วนะคะครึ่งวงกลมเสร็จแล้วเราจะใช้หลอดค่ะ แปะลงบน กาวที่เราติดไปที่เราทาไว้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ กิจกรรมที่ช่วยในเรื่องของพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของน้องได้ดี 2 ฝึกการหยิบจับค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีลักษณะขนาดเล็กนะคะ ในอุปกรณ์ของเรา น้องสามารถหยิบจับได้ ค่ะ และทีนี้ อีกอย่างหนึ่งคือน้องได้เรียนรู้เรื่องสีผ่าน หลอดนะคะ จะเห็นได้ว่าน้องเรียงจากสี จะเห็นได้ว่าน้องเรียงจากสีเดียวไปเลยในแถบเดียวนะคะ ซึ่งหลอดของเราจะมีหลายสีแต่น้องใช้แค่สีเดียวในการเรียงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งทำให้เกิดผลงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ